กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ผู้บริหาร ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต โรงเรียนสุจริต โดยใช้รูปแบบนวัตกรรม True Model สู่โรงเรียนสุจริต โดยนางกมลพรรณ วิรุณหะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบึงเขาย้อนคงพันอุปถัมภ์ ที่มาและความสำคัญของผลงาน โรงเรียนในฐานะหน่วยงานทางสังคมที่มีความใกล้ชิดกับนักเรียนมากที่สุด จึงมีภารกิจที่สำคัญในการพัฒนานักเรียนทางด้านความรู้และคุณธรรมจริยธรรม ในการพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต ให้ครอบคลุมเห็นผลอย่างจริงจังทั้ง 5 ประการได้นั้น จำเป็นต้องบริหารจัดการในโรงเรียนทั้งระบบ เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน โรงเรียนบึงเขาย้อนคงพันอุปถัมภ์จึงคิดที่จะพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต จึงต้องพัฒนาครูและแกนนำให้มีคุณภาพในเรื่องของ คุณธรรม จริยธรรม จะได้ส่งผลให้การดำเนินงานภายใต้กรอบแนวคิด โรงเรียนสุจริต ซึ่งนวัตกรรม True Model สู่โรงเรียนสุจริต เป็นกระบวนการบริหารงานที่ดำเนินการภายใต้แนวคิด และหลักการของการบริหารงานสำคัญต่างๆ โดยใช้นโยบายโรงเรียนสุจริต หลักธรรมาภิบาล หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม และวงจรควบคุมคุณภาพ PDCA บูรณาการร่วมกับการน้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อออกแบบและดำเนินการกิจกรรมตามหลักการบริหารการจัดการแบบ True Model สู่โรงเรียนสุจริต 2. เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนมีลักษณะอันพึงประสงค์ตามคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต ผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ 90 3. เพื่อสอบถามความพึงพอใจของครู ผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนบึงเขาย้อนคงพันอุปถัมภ์ตามหลักการบริหารจัดการแบบ True Model สู่โรงเรียนสุจริต มีทักษะกระบวนการคิดซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะอยู่อย่างพอเพียง มีวินัย ระดับมากขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ 90 เป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา มีลักษณะอันพึงประสงค์ตามคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต ผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ 90 ผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนบึงเขาย้อนคงพันอุปถัมภ์มีความพึงพอใจตามหลักการบริหารจัดการแบบ True Model สู่โรงเรียนสุจริต ตามคุณลักษณะ 5 ประการ มีระดับมากขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 90 เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียน ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา มีหลักการบริหารจัดการแบบ True Model สู่โรงเรียนสุจริต ตามทักษะกระบวนการคิด ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะ อยู่อย่างพอเพียง มีวินัย ขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนบึงเขาย้อนคงพันอุปถัมภ์ได้นำหลักกระบวนการของรูปแบบนวัตกรรมการบริหาร True Model สู่โรงเรียนสุจริต ภายใต้กระบวนการ PDCA มาขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนสุจริต โดยดำเนินงานดังนี้ P ขั้นวางแผน ใช้กระบวนการนวัตกรรม True Model สู่โรงเรียนสุจริต ขั้น T Teamwork วางแผนการดำเนินกิจกรรม มีการวางแผนการดำเนินงาน มีการประชุมฝ่ายบริหาร และคณะครูในโรงเรียน เกี่ยวกับสภาพปัจจุบันและปัญหา โดยยึดหลักการทำงานเป็นทีม สร้างความตระหนักให้เข้าใจตรงกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โดยคำนึงถึงความถนัด ความรู้ความสามารถของแต่ละบุคคล และกำหนดแนวทางปฏิบัติ และระยะเวลาการดำเนินโครงการกิจกรรมอย่างชัดเจน D ขั้นดำเนินงาน ใช้กระบวนการนวัตกรรม True Model สู่โรงเรียนสุจริตขั้น R Rural Network มุ่งประสานการมีส่วนร่วม รวบรวมองค์ความรู้ สร้างระบบ สร้างความตระหนัก ปลูกจิตสำนึก เสริมสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ ด้านการบริหารการจัดการศึกษา โดยแบ่งเป็น 4 ด้าน 1. ด้านบริหารบุคคล ดำเนินการพัฒนาบุคลากรตามแผนงานโครงการพัฒนาบุคลากรของโรงเรียน เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในการดำเนินงานโครงการโรงเรียนสุจริต 2. ด้านการบริหารงานวิชาการ มีแผนการจัดการเรียนรู้และวิเคราะห์ผู้เรียน ส่งเสริมนักเรียนให้พัฒนาตนเองตามคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต โดยให้การบริการและการจัดการเรียนรู้ผ่านสื่อนวัตกรรมแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย 3. ด้านบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ กำกับ ติดตาม และตรวจสอบการจ่ายงบประมาณของโรงเรียน 4. ด้านบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีการจัดการบริการด้านอาคารสถานที่ แก่ครู นักเรียนและชุมชน โดยจัดบรรยากาศภายในโรงเรียนให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย พร้อมทั้งดูแลบำรุงรักษาอาคารเรียนต่างๆ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ด้านการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ปลูกจิตสำนึกให้นักเรียน โดยมีการกำหนดกิจกรรมที่สอดคล้องกับคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต ดังนี้ กิจกรรมทักษะกระบวนการคิด อาทิเช่น กิจกรรมโครงการ 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม ตามรอยศาสตร์พระราชาสู่ผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 กิจกรรม coding กิจกรรมโครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ กิจกรรมซื่อสัตย์สุจริต กิจกรรมที่ส่งเสริมและปลูกฝังความซื่อสัตย์สุจริตให้กับนักเรียน อาทิเช่น กิจกรรมโครงการพัฒนาหลักสูตรต้านทุจริต กิจกรรมโรงเรียนศีลห้า กิจกรรมเข้าค่ายอบรมคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมจิตสาธารณะ กิจกรรมที่ส่งเสริมและปลูกฝังการมีจิตสาธารณะให้กับนักเรียน อาทิเช่น กิจกรรมธนาคารขยะรีไซเคิล กิจกรรมทำความสะอาดเขตพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละระดับชั้น กิจกรรมโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมอยู่อย่างพอเพียง กิจกรรมที่ส่งเสริมและปลูกฝังความอยู่อย่างพอเพียงให้กับนักเรียน อาทิเช่น กิจกรรมโครงการ 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม ตามรอยศาสตร์พระราชา สู่ผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 กิจกรรมสตาร์ทอัพตามรอยพ่อ ออมทรัพย์ กิจกรรมมีวินัย กิจกรรมที่ส่งเสริมและปลูกฝังความมีวินัยให้กับนักเรียน อาทิเช่น กิจกรรมโครงการพัฒนาส่งเสริมศักยภาพการเรียนการสอน ลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมโครงการส่งเสริมระเบียบวินัยและความประพฤติของนักเรียน กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมนั่งสมาธิ กิจกรรมสวดมนต์ทุกวันศุกร์ C ขั้นตรวจสอบประเมินผล ใช้กระบวนการนวัตกรรม True Model ขั้น U United Empirical Work รวบรวมการประเมินผลงานเชิงประจักษ์ มีการจัดทำแผน เครื่องมือ และดำเนินการนิเทศภายใน พร้อมทั้งนิเทศจุดเน้น คุณลักษณะที่ต้องปฏิบัติ ของผู้บริหาร ครู นักเรียน เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต พร้อมทั้งนำผลการนิเทศ ติดตาม และประเมินไปใช้ในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง A ขั้นปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา ใช้กระบวนการนวัตกรรม True Model สู่โรงเรียนสุจริตขั้น E Exhibit 21st Century ใช้กระบวนการนวัตกรรม True Model สู่โรงเรียนสุจริต สู่หลักศตวรรษที่ 21 การประชาสัมพันธ์และถอดบทเรียนของแต่ละกิจกรรม เพื่อเป็นการจัดการความรู้ เรียนรู้ร่วมกันทั้งผู้บริหาร ครู นักเรียนและภาคีเครือข่าย ทั้งภายในและภายนอก นำข้อมูลที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้สู่การขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนสุจริต ด้วยกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ผลที่เกิดขึ้นต่อสถานศึกษา ผลที่เกิดขึ้นต่อผู้บริหาร ผลที่เกิดขึ้นต่อครู ผลที่เกิดขึ้นต่อนักเรียน ปัจจัยแห่งความสำเร็จที่กล่าวมา เกิดจากการพัฒนาของผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ตามคุณลักษณะของโครงการโรงเรียนสุจริต 5 ประการ ที่ส่งผลให้โรงเรียน ชุมชน เป็นสังคมที่สุจริต